ครับสวัสดีครับพบกับช่องงอเมืองลำปางเนาะวันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับเนาะ อยู่ที่บ้านเชียงใหม่ครับเนาะ วันนี้มีโอกาสนำแอลกาดงัวครับเนาะ งัวที่อำเภอสันทรายเนาะ อยู่ที่กาดงัวเชียงใหม่ กาดแม่ย่อยนะครับเนาะ ก็วันนี้เก็บภาพบรรยากาศน้องงัวครับเนาะการซื้อขายงัวครับเนาะที่กาดแม่ย่อยนะครับ เพื่อ FC ดูครับเนาะ นี่นะครับ นี่เปิดรังจูควายครับนะ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงไหนนะครับเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ใน กาดงัวนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น งัวปูครับเนาะ นี่ครับ การซื้อขายงัวเนาะ ก็เป็นงัวปูนะครับ ก็คนหนักอยู่นะครับเนาะงัวก็หนักนะครับการซื้อขายงัวครับนะครับ นี่นะครับ การงัวครับ นะครับประกาศซื้อขายงัวครับเนาะการงัวนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะที่มา ขายกาดงัวครับเนาะเพื่อ FC ดูนะครับ ให้โอกาสน้องงัวนะครับ นี่เป็น เชลเล่ครับเนี่ย เป็นงัวปูครับเนี่ยเชลเล่นะครับ อะไรครับ อ๋อนี่คืองัวไอ้ครับงัวไอ้เหรอ อ๋อนี่ครับ คู่นี้นะครับเนาะ70,000 ปลาย 75,000ครับ75 คะแนนนะครับ ครับ มันจากที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ริมครับ
อ๋อไม่ริมนะครับเนาะอ๋อครับไอ้เป็นกลางงอนะครับ ครับอันนี้ คู่นี้ครับเนาะ45 45,000นะครับ นี่ครับคู่นี้นะครับของไอ้คนตะกี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศเนาะ การงัวนะครับที่แม่ย่อยสันทรายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะ FC ดูนะครับ นี่เพิ่งมีขายหอกกระดิ่งเจือกนะครับเนาะ งัวนะครับเนาะ
ไก่นึก
นี่ก็เป็นน้องควายนะครับเนี่ยน้องควายนะครับ นี่ก็มีนะครับน้องควายนะครับ ครับ กัดน้องควายคือ น้อง <coughs> นี่เป็นงอปูครับเนี่ย สามตัวนะครับ นี่ครับงอปูครับ เป็นงอปูครับสามตัวครับ ตัวนี้เป็นงอแม่ นะครับ รายการน้องงอให้ FC ดูครับเนาะ นี่เป็นงอแดงครับเนี่ย กู้ไม่ลูกครับเนี่ย อันนี้เป็นงอลุงลุงป่ะนะครับ นะครับ ลุงว่ากู้นี้กู้70,000ครับเนี่ย นะครับ70,000ครับ นะครับ กู้ละ70,000 ครับ
นี่อันนี้เขี้ยวสอง
นี่ครับ แม่เขียวสองเนาะ
เขี้ยวสองครับตีกว่าเลย
นี่ครับ
อันนี้เขี้ยวสี่ใช่ละนี่ละ
นี่เขียวสี่ครับเนาะ
ครับ
อันนี้เหมือนกันครับเนาะกู้70,000ครับ นะครับ
โอเค
เนี่ยเป็นว่าเป็นลูกรอดนะครับเนี่ยลูกเคเอนะครับ
เคส31
นี่ครับเนาะ นี่ลุงมาจากที่ไหนครับ
นะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
หางดง
หางดงอ๋อหางดงนะครับเนาะ
ครับ ครับครับครับ
นี่ครับ
เต้ว
อันนี้ผมไปสอบถามเจ้าของกันมาครับเนาะว่า ตัวนี้ครับเนาะ แล้วก็ตัวที่นอนนี่นะครับ
ถึงของลุงก่อนนะ
กู้60,000ครับเนี่ยกู้60,000นี่ครับตัวนี้นะครับ กู้60,000ครับเนาะ นะครับอันนี้หัวดำกันแล้วเนาะ หัวดำนะครับ ก็เก็บผ้าด้วยกันเนาะน้องงัวมาให้ FC ดูครับเนาะ ที่กาดแม่ย่อยสันทรายครับจังหวัดเชียงใหม่ครับเนาะ ใครเข้ามาดูเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเนาะ นี่ก็นี่เป็นแห่งฟังหนึ่งครับเนี่ย นะครับแห่งฟังนะครับ นี่เป็นแห่งฟังหนึ่ง นั่นแห่งฟังนะครับเนาะนี่แห่งฟังหนึ่งครับ นี่เป็นซื้อควายแล้วครับ ซื้อควายแล้วครับ ซื้อควายแล้ว ไม่ได้สูงครับตรงนี้ครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ที่ภาพ
ก็ได้ค่าสองกูได้ยังไงไอ้
กาดงัวเนาะที่ไม่ย่อยสันทรายให้ FC ดูครับเนาะ ครับสวัสดีครับนี่ก็ งานกาดงัวเนาะครับแม่การงัวก็จะไม่ได้ลืมเนาะแวะกินลาบเนาะ ครับร้านลาบ ลุง นี่นะครับ
ข้าวส่งแกเอาส่ง
นี่ครับเนาะ ลาบครับ ครับ เดี๋ยว ดูตอนตั้งโต๊ะกินกันเนาะ นะครับ
ไม่ใช่เรือจริง
นี่ครับหน้าตาลาบมาละ นี่เป็นลาบควายครับเนาะ น้ำเพี้ยนะครับ ออมนะครับเนาะ อันหนึ่งครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเนาะที่ภาพการงวง FC ดูครับสันทรายไม่ย่อยนะครับ กินลาบกันนะครับ
ๆมาแล้วเหรอ